วันนี้เราจะไป สันกำแพงค่ะ ลงลิฟต์กัน รอลิฟต์
หน้าใหญ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลิฟต์มาแล้ว
หน้าใหญ่หน้าใหญ่ใจโต
ไม่ใช่ไม่ใช่ สิว สิวใหญ่กว่าดอยอินทนนท์
ก็คือดอยอะไร
โอ้ยเมียว
ไม่กดเหรอ
เข้าลิฟต์แล้วจ้า ถ่ายรูปกันเมียว
หน้าใหญ่มากเลยอะ
อ่ะ หนึ่งสอง ออกออก รอรถเมล์จ้า
อ๋อรถเมล์ด้วยจ้า
<laughs> รถแดงใช่เหรอใช่สิ
รถแดง
มาสิบ อุณหภูมิเท่าไหร่สิบเก้า หนาวมาก สีแดงเลย มาเชียงใหม่ก็ต้องเที่ยว เที่ยวเยอะๆ
เนี่ยเธอบอกว่า เธอบอกว่าไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้นะไม่ได้
เออมาเชียงใหม่ก็มีกระเป๋าช้าง นี่ไงกระเป๋าช้าง นั่นก็กางเกงกางเกงใหม่เมื่อคืนไม่ซัก <laughs> อ้าวหัวเราะอ่ะ
เหมือนเหมือนจะดีนะเหมือน มันซักมาแล้วจ้า
แอบหัวเราะแบบนึงอ่ะเราไม่เคยเจอคนแบบนี้อ่ะดูสิ
ซักแห้ง ซักแห้ง
ดูหน้าเขาชัดๆอีกสิซักแห้ง <laughs> โอ
แช่เท้าแช่เท้า
้ยแช่เท้า แช่เท้าแช่เท้า โอ้โห โอ้ยสวย หรออันนี้มันดอกอะไรวะ ทิวลิปเหรอ
ไม่ไม่ใช่ทิวลิป
โอ้ดอกกล้วยไม้อ่ะสวยสวย
ดอกลิลลี่
ใช่เหรอ
ใช่ดอกลิลลี่ปะ
มีสีขาวด้วย
ลิลลี่สีขาวแพงนะ
เนาะ เดินไปต่อ อุณหภูมิน้ำสี่สิบ สี่สิบถึงสี่สิบห้า โหดูไอดิ ไอมันขึ้นผุบพับผุบพับผุบพับ มันก็จะเป็นของกิน
ไข่ลวกสามนาทีไข่ยางมะตูมห้าถึงหกนาทีไข่สุกสิบถึงสิบห้านาที
ต้มไข่อืม ไข่สุก อืม
อุณหภูมิร้อย
โน
ร้อยห้าอง่ศา
โน่โน่น ควันขโมงโฉงเฉงอะนอนนี่ปะล่ะคืนนี้
นอนนี่ข้างในนอนข้างในนอนได้
ฟินฟินมาเลย <laughs>
ต้องไข่
ไข่
เอาเอาฟองนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เรามาดูไฮไลท์ก่อนสิ เหมียวเห็นไข่ไม่ได้วิ่งเข้าหาไข่ตายแล้ว
ตายแล้ว
<laughs> ดูดิ
เราอยากกิน ไม่หลงหรอก
พุ่งแบบสุดยอดเลยอะ
อันนี้ไข่ที่เขาต้มกันไว้
แช่ไว้เหรอ
แช่ไว้ แต่เราแช่นั้น
นี่ไงของพี่ไงนกกระทา ไม่ใช่ของพี่แต่ของคนอื่นแต่ว่าพี่บอกว่าจะกินนกกระทา
เออ เนี่ยคนเจ้าเจ้า เอาแมวหันมาสิ ถ่ายวิดีโอ
ก็ถ่ายรูป
<laughs> จ้า
อันนี้
ต้มไข่
อาจจะกินไข่ต้มน้ำพุร้อน ต้องกินที่ไหนคะ
นั่นไงตรงโน้นคน
มากเลยอันไหนตรงนู้น
ป่าป่าป่าเอาไข่ ไข่ไข่ไข่
อันนี้เรามาลองวิธีการต้มไข่
อ่ะ อยากได้
เฮ้ย
อุ้ยเนี่ยจับเวลาด้วย อันนี้ของเรา ก็ ทำการเชือดไข่
เวลาอยู่ไหนวะ ไม่ได้จับไว้ก่อน
คนเยอะมาก
ตรงนี้แดดแรง
อะไร
ร้อนแดด
สิบห้านาที
เที่ยวสิบห้าใช่ไหม
ใช่
เราเอาลงไปเนี่ยไม่รู้กี่นาทีแล้วเนี่ย อ่าจับเวลานาฬิกาจับเวลา นับถอยหลัง สิบห้านาทีเริ่ม
โอเค
เริ่มแล้วมองไม่เห็นหรอกค่ะ
อ่ะ อันนี้เราก็จะทำการ
แค่
แช่
ต้มเท้านะคะ
น้ำ
ต้มเท้าตัวเอง
<laughs>
เพราะว่าไม่มีใครแช่ลงไปจริงๆ
เลยไปกี่ก่อนมันจะไหม้เท้าดู
ทำให้น้ำมันไหล
โอเคไหมอ่ะ
ๆเนี่ยจะเอาแล้วเหรอ
โอเคไหมอ่ะ
เฮ้ยเริ่มเริ่มพอดีละ
ร้อนมาก
เริ่มพอดีแล้วน้องบอกหนูก็เชื่อน้องน้องบอกอะไรหนูก็เชื่อหมดแล้ว
ร้อนสุดๆ อ่ะ เราถอดหมดแล้ว เรารอลง ลง โอ้โหเหนียว มันร้อน เอาจริงวะ แม่ โอ้ โอ้ย ยังร้อนอ่ะ
ว่าเอาไข่ดำน้ำเลย
นี่คือน้ำพุร้อน ไปไปน้ำกันไหม
เอาแมวขาลงอ่ะดิลง
แค่นิดเดียวเท่านั้น
เราจะเอาสุขภาพดีแค่
แค่นิดเดียวเท่านั้น
จึ้งแล้วก็ขึ้น เดี๋ยวมันร้อนอ่ะ
โอ้ทำใหญ่เฮ้ยมันแก้
เอาขามาต้ม
ได้อะ
ดูไอมันดิไอมันขึ้นอ่ะ
เอ๊ะ มันมันรักษาตูดดู เล็กเลย
โอ้โห
รักษา
<laughs>
เลย ร้อนคล้ายๆนะลูก กินไข่ ที่เราต้ม นี่มันจะเป็นแบบนี้ โอ้มันไม่โฟกัส มันไม่เห็นนะ มันต้องเป็นกล้องหลัง มันแบบเบลอร์นิดหน่อย นี่ สีมือเรา อันนี้มะเหมี่ยวกำลังโซยอยู่ เอาอะไรมาก ซอส
ซอสอร่อยมาก
ซอสอร่อยมากค่ะ
ไข่ก็อร่อยมันมี
ปูปูปู
โฟกัสไหมมันโฟกัสไหม
อ่าก็ได้อยู่ โอ้ยเหมือนจะไหม้เลยอ่ะ
มันเคว้งคว้างไปหน่อย
เต็มเลย เต็มท้องฟ้าเลย
โอ
อุ้ยอันนั้นไห้ม้แล้ว
ภาพมันไม่ค่อยดี แล้วระวังตก น่าจะได้
นี่
มันน่าจะมอดแล้วมันก็หล่นลงมาใช่ไหม
อืม อุ้ยอันนั้นคนอย่างสูงอ่ะ
มันไม่แต่มันก็ยังขึ้นไปได้นะ
อ่า
เป็นใจอ่อน
กำลังไปประตูท่าแพ จอยเขาเห็นของกิน
ได้ไม่อ่ะ อยาก
ถั่วเน่า
อุ้ยวิดีโอเหรอ
ไส้เค็ม
บ้านไม่อากาศ
ปะปะปะไหนนะพี่ขอดูก่อน โอเค ลายนี้ลายนี้เอาเดิน
ใช่ นี่คือมะเหมี่ยวยา
เนี่ยได้เนี่ย
ช้างช้างกระเป๋ากระเป๋า คนเยอะมาก อุ๊ยเหมียวเสื้อ แบบไม่ใช่ลูกไม้อ่ะ
ที่หนึ่งกับมะเหมี่ยวอ่ะเนี่ย
เออ พี่จอย หนูก็มะเหมี่ยวอ่ะ สวยอ่ะ สีชมพูอ่ะ
เสื้อแบบเตียวเจียวไงเสื้อแบบจีนจีนคอจีน
ชอบ พี่ชอบ เออนั่นก็สวย
ใส่สวย
เนาะ
คุณนะจับฝัดลงพื้นอ่ะ
ไม่พี่จอยเนี้ยน่าไปฝาก
น่ารักอ่ะ ซื้อไปฝากนะ เอาไปฝากนะ
เออตัวเท่าไหร่เองคะ สี่สิบเก้าหรอ
สาวสาวอย่างเรา
เสื้อเสื้อช้างพี่ดอย
เออ นี่แหละกำลังจะมาดูอยู่
เออหนูใส่อยู่
อุ้ยมันน่ารักมาก
หนูไม่ได้ขโมยมาใส่นะ
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อช้าง
หนูซื้อ หนูซื้อมาจากร้านพี่แหละค่ะ พี่ต้องจำได้แน่
โอ้ยเนี่ย ใส่ดี
พี่ต้องจำได้แน่ค่ะ อุ้ยอันนี้น่ารักจัง
ใช่ จะเอาลายนี้เยอะ เมียว
ไม่เหมียวนะขอดูไม่เหมียวสิ